Test รถนะครับในงานของ Tein Thailand นะครับวันนี้ครบรอบ 10 ปีของบริษัท Tein ครับนำผลิตภัณฑ์โช้คแบรนด์ Tein นะครับรถรุ่นต่างๆนะครับมาให้เราทดสอบครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้เราจะได้ทดสอบรถรุ่นไหนบ้างแล้วมีรถอะไรเอามาโชว์เราบ้างครับ ก็นี่นะครับเป็นส่วนหนึ่งของครับรถที่เอามาโชว์นะครับไม่ว่าจะเป็น Toyota Yaris นะครับ Honda Civic นะครับ FCFK นะครับนี่นะฮะก็เป็นรถจากสนามแข่งนะครับที่ Tein เอามาให้เราดูเลยนะฮะตัวนี้ก็เป็น Honda นะครับผมก็ต้องบอกเลยครับว่า Tein นะครับมีโช้คทุกรุ่นทุกแบบนะครับรอตอบสนองความต้องการของคุณแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวันนี้ในงานเราจะได้ test รถรุ่นไหนแล้วบรรยากาศงานเป็นอย่างไรไปรับชมกันครับ เดี๋ยวเราไปลอง test โช้ค Tein นะครับตัว Tein นะครับ Endura Pro Plus นะครับใน Subaru XV ครับ เดี๋ยวเราไป test รถกันนะครับตัวนี้เป็น Tein Street Advanced Z นะครับ ในรถ Subaru XV ครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่า feeling จะเป็นยังไงครับมี station หลายหลาย station นะครับอันแรกก็เป็น slalom ก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับผม
ได้ครับก็ นะครับนี่
ความเร็วประมาณ40ครับผม
อ๋อ feeling ดีมากเลยนะครับ รถหนึบนะครับแล้วก็ไม่หลุดนะครับนี่ครับโอ้โหต้องบอกเลยครับว่าดีมากๆครับ นี่ครับนี่เป็น low speed corner ครับ โอ้โห อยู่นิ่งๆเลยนะครับโอ้โหต้องบอกเลยครับว่าดีมากๆครับ
ดีขึ้นไหมครับ
ต้องบอกนะครับว่า Tein Street Advanced Z เนี่ยเป็นโช้คระบบ Twin Tube นะครับ feeling ดีนะครับนุ่มหนึบขับสบายครับที่สำคัญปรับสูงต่ำได้ครับตัวนี้เป็นรับ bumper นะครับ
เดี๋ยวจะไปกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม
เดี๋ยวมี test อีกรอบนึงนะฮะเดี๋ยวไปดูกันครับว่าอีกรอบหนึ่งเป็นอย่างไรนะฮะ
เดี๋ยวช่วง slalom ตอนเข้าเดี๋ยวผมจะเพิ่ม speed เข้าไปมากกว่าเดิมครับเป็น50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
เพิ่ม speed ให้นะครับให้ดูประสิทธิภาพจริงๆของตัวโช้คนะครับว่าเป็นอย่างไรนะฮะ ไปดูกันครับ
นิ่งอยู่ข้างหน้า ไม่ขยับ แต่ข้างหลังไม่ไหว
ข้างหลังคือตัวคุณใช่ไหม เฮ้ยตอนไปขับออฟโรดจะขับโหดกว่านี้อีก
เดี๋ยวหลัง slalom เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเหยียบเต็มที่เลยครับเข้าโค้ง high speed กว่านั้นอีกครับ เข้ามาถ่ายแล้วเบรกเข้าไปด้วยแล้วเลี้ยวไปด้วยมันอยู่
โอ้ โอ้โห นี่นะครับมั่นใจได้ในประสิทธิภาพของโช้ค Tein Street Advance Z นะครับ โอ้
นี่เป็นนักดิฟใช่ไหม
โช้คมันพาไปได้อะ เข้าเร็วหน่อยปึ๊บแล้วก็เบรกเร็วไปด้วย นะ เบรกไปด้วยเลี้ยวไปด้วยตัวรถก็ยังนิ่งอยู่นะครับ หมดแค่ครับผม เบรกแรงหน่อยแล้วเลี้ยวแคบๆเข้าไปอย่างเงี้ยฮะอยู่เลย มันไม่ไหลออกไป โอเคจบการทดสอบครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณออโต้ใช่ไหม
ตัวนอกนี่นิ่งเลยฮะข้างหน้า ไม่ขยับเลย
มัน
ครับพี่ ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
ต้องบอกเลยครับว่า Tein Street Advance Z ตัวนี้นะครับสุดยอดมากๆครับ เราพามาดูผลิตภัณฑ์ของ Tein นะครับว่ามีโช้ครุ่นไหนบ้างนะครับที่ได้รับความนิยมในตลาดที่เราขายกันอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อย่างตัวแรกนี่นะครับก็เป็น Tein Street Advance Z นะครับอันนี้ก็เป็นของรุ่น Civic FE นะครับก็จะมีโช้คพร้อมคอยสปริงครับตัวนี้ให้ความนุ่มหนึบนะครับขับสบายนะครับโช้คมาพร้อมสปริงแล้วนะครับสามารถเซตความสูงความต่ำได้นะครับก็ตัวนี้นะครับโหลดประมาณสัก 25 มิลโดยประมาณนะครับนี่นะครับมากสุดก็คือ 2 นิ้วครับผมมากสุดก็คือ 2 นิ้วนะครับโหลดตั้งแต่นิ้วหนึ่งนิดๆจนถึง 2 นิ้วนะครับตัวนี้ปรับนิ่มแข็งได้ 16 ระดับนะครับนี่นะฮะตัวปรับจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถขัน stroke ขัน preload ได้นะครับนี่นะครับชุดโช้ค Tein สำหรับตัว Civic FE ครับ Tein Street Advance Z ครับผมตัวนี้ที่เราได้ยินชื่อกันมานานแล้วนะครับก็เป็นชุดโช้ค strut ที่ยอดขายดีที่สุดของ Tein นะครับ ตัวต่อมาครับผม ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Tein นะครับก็เป็น 4x4 Damper นะครับตัวนี้สำหรับรถ SUV PPV รถกระบะนะครับตัวนี้เนี่ยทำความสูง standard ได้แล้วก็ยกได้ประมาณ 2 นิ้วนะครับก็จะมีตัว Ford Ranger Ford Everest นะครับ Vigo Revo นะครับ Isuzu D-Max Mu X นะครับนี่นะครับเป็นแบบนี้ครับ Tein นะครับพัฒนานะครับต่อยอดมานะครับเป็นชุดโช้คสำหรับใส่รถ PPV SUV ครับให้ความนุ่มความสบายนะครับที่สำคัญเนี่ยปรับนิ่มแข็งได้16ระดับด้วยนะครับก็ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวใหม่นะครับน่าสนใจมากครับ ตัวถัดมาครับผมตัวนี้ต้องบอกเลยครับว่าเป็นพระเอกของ Tein ณวันนี้นะฮะชุดโช้ค Tein Endura Pro และ Endura Pro Plus นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นของ BYD Seal ครับผมเอามาโชว์นะครับตัวนี้เป็น Endura Pro Plus ครับปรับนิ่มแข็งได้ครับตัว Tein Endura Pro Endura Pro Plus นะครับเป็นโช้คระบบ Twin Tube นะครับให้ความนุ่มความสบายนะครับรถมีความสูงเท่าเดิมนะครับหรือว่าถ้าอยากจะแต่งสามารถไปใส่คู่กับสปริงโหลดได้นะครับเพื่อลดความสูงลงนะครับต้องบอกเลยครับว่าตัวนี้เก็บรอยต่อถนนได้ดีขับนิ่มขับสบายนะครับรถอัปเกรดขึ้นจาก standard ประมาณ 30% ขึ้นไปนะครับต้องบอกเลยครับถ้าอยากได้โช้คที่ได้ความสูงเท่าเดิมแนะนำ Tein Endura Pro และ Pro Plus ครับ สำหรับเจ้าตัวสุดท้ายครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปสุดนะครับของแบรนด์ Tein นะครับก็เป็นเจ้า Flex Z นะครับตัวนี้ต้องบอกเลยครับปรับสูงต่ำได้ปรับสไลด์กระบอกได้ครับนี่นะฮะสามารถขัน preload และความสูงได้ครับตัวนี้ มาเป็นชุดแบบนี้เลยนะครับโช้คพร้อมคอยสปริงนะครับสามารถปรับนิ่มแข็งได้ด้านบนนี้นะครับตัวชุดที่เอามาโชว์ตัวนี้เป็นของโมเดล 3 กับโมเดล Y นะครับตัวเทสลานะครับเป็นโช้คระบบ twin tube เหมือนกันนะฮะให้ความนิ่มความสบายนะครับใครอยากจัด fitment สวยๆนะครับอยากได้โช้คแบบสุดตารางครับต้อง Tein Flex Z ครับผมก็อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับของผลิตภัณฑ์ Tein นะครับที่เราเอามาให้ดูนะครับถ้าอยากได้มากกว่านี้ต้องไปดูที่เราครับป.ธนพัฒน์ 2010 ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับกับการ test รถนะครับแล้วก็ประสบการณ์ดีๆนะครับจากบริษัท Tein ประเทศไทยนะครับที่วันนี้นะครับเชิญเรามาทดสอบโช้คแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของ Tein นะครับหลายๆรุ่นหลายๆตัวนะครับในรถหลายๆแบบนะครับได้ประสบการณ์ดีๆครับรถขับดีมากนะครับเข้าโค้งดีนะครับจิกถนนซับแรงกระแทกของถนนได้ดีมากครับที่สำคัญนะครับสามารถจัด fitment รถสวยๆได้นะครับอย่าลืมนะครับถ้าอยากได้โช้คดีๆนะครับจากบริษัท Tein นะครับอย่าลืมนึกถึงเราครับป.ธนพัฒน์ 2010 ครับเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายนะครับ Tein ทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Endura Pro Endura Pro Plus นะครับหรือ Street Advance Z นะครับ Flex Z นะครับก็สามารถมาดูได้ที่ป.ธนพัฒน์ 2010 ได้เลยครับพี่หนึ่งและทีมงานนะครับยินดีดูแลและให้บริการครับก่อนจะจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับ